กราบสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงควายทุกท่าน พบพ้อกันคือเก่ากับช่องผู้บ่าวนายฮ้อยพาเปิดราคาควายของแม่ฉวีคือเก่าครับผม แม่สวัสดีครับแม่
สวัสดีจ้า
มื้อนี้เฮามีให้พี่น้องเบิ่งจากแม่ครับ
สองแม่จ้าแม่ท้องกับแม่ผสมแล้ว
อ่ามีแม่ท้องกับแม่ที่เพิ่งผสมไว้เนาะครับเนาะ
จ้า
แม่ทั้งซ้ายนี่ก็สิเป็นแม่ที่ผสมไว้ครับโอ้ตัวตัวหนาเลยครับ
จ้า <laughs> ผสม
เป็นสายเพชรอุดรนี่เนาะ
แม่น
อ่าแม่นั่นสายเพชรอุดรเดี๋ยวเฮาจังชมเป็นเป็นตัวที่สองเนาะ ชมตัวแรกก่อนครับผม
จ้า
ตัวแรกนี่ เป็นแม่ท้องบ่แม่
แม่ท้องจ้า
ท้องจักเดือนกับผู้ใดครับ
ท้อง เจ็ดเดือนจ้ากับพอช้างอุดร
ท้องเจ็ดเดือนกับช้างอุดรเนาะครับเนาะ
จ้า
รับประกันท้องอยู่ตัว
รับประกันจ้ามีคลิปตรวจท้องพร้อม
อ่ามีคลิปตรวจท้องให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ
จ้า
เพิ่นสูงเท่าใดครับ
สูงเลยสามหาบวกลบ
อ่าส่วนสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกลบเนาะครับเนาะ
จ้า
ตัวหนาๆอ่างๆเลยครับผม
ลูกสองในท้องเด้
อ่าลูกตัวที่สองในท้องเนาะครับเนาะ
อ จ้า
อ่าตัวดีเลยครับพี่น้อง แม่สิเปิดราคาหลายปานใดครับแม่ท้องเนี่ย
เจ็ดสิบเก้าคะแนนจ้า
โอ้ยราคาเอาใจเกษตรกรเนาะ
จ้า
เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ต่อรองได้จ้า
อ่ารถส่งเฮาก็มี
รถส่งหอดบ้านหอดคอกเลย
มีรถส่งฟรีฮอดคอฮอดหลักเนาะครับเนาะ
จ้า
เบิ่งหน้าเบิ่งตาเพิ่นเด้อพี่น้องบัดนี้
ตากระแต้ม
โอ้ตาแต้มแก้มจ้ำครับผม เขาอุ้มบาทงามดีครับพี่น้อง อืม เพิ่นเปลี่ยนเข้าใหม่เพิ่นอยากตื่นจักหน่อยอยู่เนาะ
ตื่นมือกล้องบ่ตื่นผู้จับ
อืม นี่ครับผมควายเชื่องๆเนาะแม่เนาะ
ถึงเชื่องจ้า
เพิ่นหังตื่นเฮาซื่อๆตื่นตากล้อง
ตื่นซื่อตื่นตากล้อง
นี่ผู้ใดอยากได้แม่ท้องพี่น้องเอ้ย
ไม่นานขึ้นดูลูก
เจ็ดเดือนก็ประมาณพฤศจิกาธันวาก็คลอดเนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
อ่าเกี่ยวเขาแล้วช่วงเกี่ยวเขาละไปได้กินน้อง ครับหน้าตาดีเด้พี่น้อง
ตาตาดีจ้า
ควายเชื่องเชื่อง ข้อสามอ่องครับพี่น้องเอิกบักเผาย้อนย้อน ถุงเท้าขาวสี่ขา ขาดกำไรทั้งหลังเด้อ โอ้แข้งขาใหญ่ดีครับกีบเล็บกีบเท้าเพิ่นก็ใหญ่ดีเด้ เพิ่นน่ะเล็บหน้าบักใหญ่เลยครับ เล็บหลังก็บ่ยาวบ่ขี้กันเนาะแม่เนาะ
บ่จ้ะบ่มีตำหนิหยัง
บ่มีตำหนิตีโคน
บ่จ้ะ
อ่าห้อยหูหูเชียงเชียงครับผม ผู้ใดอยากได้แม่บอกตัวจังซี่ละอ่างๆหนาๆครับพี่น้อง นี่ตัวปลาคอข้อปลาเข็งเลยครับผม ข้อเพิ่นใหญ่อยู่เพิ่นหังกลมจักหน่อยเนาะ
ก้มอันไหนขึ้นดูลูก
อ่านั่นครับพี่น้อง
เออ
อ่าตัวปลาคอข้อปลาเข็งเลยครับ เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทบ่ควรพลาดเนาะ
บ่ควรพลาด
ครับในทองก็
ท้องอีกตั้งหาก
เป็นของช้างอุดรอีก
ของช้างอุดร
สุดยอดอยู่ดอกครับ
จ้า
นี่มีขวัญ ขวัญตกสวงเนาะครับเนาะ อ่าถ่ายดีเด้ ถ่ายดีครับเดี๋ยวพาเบิ่งถ่าย กกหางกับบักใหญ่ไหมพี่น้อง โอ้ถ่ายเพิ่นยังโด่งอยู่เด้นี่
โด่งอยู่
สิไปได้อีกอยู่เด้ ความสูงนี่สิบ่หยุดที่ร้อยสามหาเนาะครับเนาะ
บ่ดอกสิไปอยู่ดอกเพราะว่าหังก็ได้ลูกที่สองในท้องหนึ่ง
ลูก ลูกสามลูกสี่ผลเนาะเพิ่นจังสีเพิ่นจังสีอ้างออกข้าง
จ้า แมน
กกหางก็ใหญ่ดีเด้พี่น้องถ่ายก็เปิดดีครับผม นมสีเต่าเลี้ยงกันงามดีครับ อ่านี่เด้อโอ้เล็บหน่อยเพิ่นก็กวาดดีเด้เล็บหน่อยงามดีครับ หางกับพัวดีครับหางเลื่อยคอพอดี หางบ่ดอกบ่ด่างเนาะแม่เนาะ
บ่จ้า
อ่ะรับประกันตำหนิตีโค่นอยู่แล้วของแม่ชวี
ย่างจักหน่อยดูลูก
โอ้ยเจ็ดเดือนแม่พี่น้อง
ย่างให้สวยดู
เจ็ดเดือนจนท้องเพิ่นหยวดเลยไหม
ท้องโยดแล้ว
โอ้
นมกับไข่แล้ว
สัวไก่ขวดที่ย่างได้บ่ล่ะฮึ
<laughs>
โอ้โหโห
นมไข่แล้ว
ตัวดีเลยครับพี่น้อง
ย่างเลยลูกละ
ผู้ใดสนใจก็ เดี๋ยวผมเอาเบอร์ติดต่อของแม่ชวีให้เนาะ เนี่ยครับพี่น้อง รับประกันตำหนิติโค่นเนาะ
รับประกันตำนี้
อ่ะเฮามาเบิ่งแม่ที่สองครับบัดนี้ เอาเพิ่นลามไปก่อนครับ
มาลูกมา
ไปไปอีละ นี่เอ้ยแม่ที่สองนี่ ผู้ใดมัก ตัวปลาข้อข้อปลาเข็งครับผม
นี่นี่ก็ลูก
ผู้ใดมักสายเพชรอุดร ต้องจัดแม่นี่ครับ เป็นแม่บล็อกหนาๆตันๆ เราบ่จำเป็นต้องเอาแม่บล็อกสูงร้อยสี่สิบเสมอไปครับผม
ลืมเอาฮอตใบให้เบิ่งเด้อนึง
ใบเฮาจังเบิ่งที่หลังเนาะครับเอกสารเฮามีครบอยู่แล้ว
<laughs> มีครบจ้ะ
แม่นี่แม่นี่สูงเท่าไหร่ครับแม่
ลืม สูงร้อยสามสามบวกลบ
อ่ะอยู่ที่ร้อยสามสิบสามบวกลบเนาะครับเนาะ
จ้า
โอ้ยลำโตลำคิงเพิ่นไหมดีอีหลีครับเลี่ยมโตนี่ โอ้ได้การเลยพี่น้อง
เบิ่งรถแข้งขา
ปาด โอ้ แม่หันมาจากหน่อยนะครับเออเอาภาพนี้แล้วเฮาขึ้นหน้าปกงามงามงาม
อ่ะหยุดลูกหยุดหยุด หยุดก่อน
โอ้ยกำลังงามเลย
เออเอา
สถานะเป็นยังไงก็ครับ
ผสมแล้วจ้า
โอ้ผสม
ผสมเบิ้มจูเนียไว้
สมเบิ่มจูเนียไว้เนาะครับเนาะ
จ้าผสมวันที่หกอ่ะ
ผสมอยู่คอกเฮาเนาะ ผสมวันที่หก
จ้าผสมอยู่ของแม่สวีเลย
ให้หมอมาผสมให้อยู่คอก
จ้า
ให้พี่น้องเอาไปรุ่นเอาเนาะครับเนาะ
จ้าไปรุ่นเอา
เพิ่นเคยมีลูกจักโตแล้วแม่
มีลูกมาแล้วตัวนึงจ้า
มีลูกมาแล้วตัวหนึง
จ้าตัวสองสิติดนี่ละ
อ่ะตัวสองเฮากับไปรุ่นเอาเนาะครับเนาะ
จ้าไปรุ่นเอา
ราคาเปิดไว้หลายปานใดครับแม่
หกสิบห้าคะแนนจ้า
หกหมื่นห้าพันบาท
จ้า
โอ้สบายสบายเลยครับ นี่ก็คือราคาพี่น้องผู้เอาไปต่อก็คือยังเอาไปต่อได้เนาะครับเนาะ
แม่นเอาไปต่อได้จ้า
ต่อรองได้อยู่แม่นบ่ครับ
ต่อรองได้จ้า
อ่า นั่นครับเฮาก็มีรถส่งฟรีฮอดคอกฮอดหลัก รถก็มาจอดท่าแล้วเด้อพี่น้อง
รถจอดถามมืออนส่งได้
มืออื่นก็คือเอาไปส่งเลยครับขันกิงกลางกันเขามา
เพื่อนไปส่งเลย
โอ้ตัวดีอีหลีครับพี่น้อง
เพื่อเพิ่นท้องกันอยู่ต้องงงอยู่แล้ว
เนาะโอ้
กันคุลือแล้ว
ยสัวทองนี่เบิ่งบ่ได้เด้นี่
เบิ่งโลด
คือสีหนาครับ ให้เบิ่งไกลๆครับพี่น้อง
ออกไปทางอัน
โอ้ฝ่ายหูงอนตัวนี้เนาะ
อุดรเนี่ยจังหน่อยเด้อ้
โอ เพิ่นสายเพชรอุดรเนาะครับเนาะ
แมน
อ่า เชื่องแห้งแม่นี่เชื่องครับครับพี่น้อง
เชื่อง
จับได้ได้เบิด แม่แม่ท้องเพิ่นก็เชื่องแต่ว่าเพิ่นอยากตกใจตากล้อง
เพิ่นนั่นตกใจตากล้อง
ครับเพิ่นบ่มักคนรอปานใดครับธรรมดาละ นี่ครับ นี่ขวัญเท้านางจ๋าเด้พี่น้อง โอ้แม่งกับเบี้ยจับตาครับพี่น้องบักใหญ่เลย อ่ะ
เอา
เออสิมาดมอหย่างอีหล่ะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ทายก่อนจังหยอกกัน นั่นครับข้อสองอ่องครับพี่น้องสองอ่องงามๆอู้เออบุกพร้าวไหม
หัวเข้าต้นอยู่ เบิ่งเยอะยศ
ยังย่อนอยู่เด้เนาะ
เปลือก
สีขยายไปได้อีกอยู่ครับพี่น้อง
ขยายอยู่ดอก
มันเอาไปเลี้ยงดีๆเนาะใส่หัวอาหารแปลงสัน
จ้า
เพิ่นก็สิขยายไปได้อีกเพิ่นหัวแต่ได้ลูกแรก
โอ้ยแต่กินยากับพ่อแห้งแล้วเบิ่งโลดกินยากินหัวอาหารสิย่างได้บ่
เนาะ กินเก่งเด้ครับแม่นี่
กินเก่ง
ถุงเท้าขาวสี่ขาเลยครับขาดกำไรทั้งหลังเด้อ อ่ะกีบเล็บกีบเท้าใหญ่ม่นดีครับ นั่นครับบ่ยาวบ่คีกันเด้อให้พี่น้องเบิ่ง ทุกเหลี่ยมทุกมุม นี่ครับจังบ่ว่าตัวกันเนาะ ผมมีตำหนิตีคนตัวแม่
บ่จ้าบ่มีตำหนิแต่ว่าอัน
ป๊า ด ตัวปลาคอข้อปลาเข็ง
นมข้างหลังเพิ่นนั่น สิยาวเด้อ
โอ
น้มคู่หลังยาวกว่าคู่หน้า
นี่ นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวผมพาเบิ่งนมเด้อ อ่านี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพิ่นว่านมคู่หลังเง่าก็นมคู่หน้านี่คือ เป็นลักษณะควายให้ลูกดีครับพี่น้อง ลูกเพิ่นส่วนหลายก็สิดูดแต่เต้าหลังนั่นละ
ดูเต้าหลัง
สองเต้าหลังครับเต้าหน้าเพิ่นเนี่ยบ่ค่อยได้ดูด บ่
คือคนมีลูกนี่ล่ะดูดอันข้างเดียวนมต้นข้างหนึ่ง
นี่ครับ มีมีให้เห็น ทั่วไปแล้วครับแต่ว่าก็สิส่วนหน่อยส่วนหน่อยครับ ฟาร์มใหญ่ๆเขาเจ้าก็กำลังหาเด้ครับเขาหาเก็บไว้ นมคู่หลังที่ยาวกว่าคู่หน้านี่ ลองลองศึกษาเบิ่งเด้อพี่น้องเท่าที่ผมเบิ่งมานี่ เขาว่ากันหลายคนเด้ครับ อ่า บ่เป็นควายที่มีตำหนิแต่ว่าลูกเพิ่นน่ะเลือกดูดแต่คู่หลัง
ลูกเพิ่นโตแม่เด้อเพิ่นบ่ให้
ครับ ลูกลูกเขาก็บ่ให้เนาะครับเนาะ
บ่ให้
ก็เลยให้แต่แม่
เพิ่นให้แต่แม่
ว่าแม่ส่งลูกดีก็ซื้อมาเท่านั้นละ
เพิ่นเลยว่าเอาไว้เป็นแม่พันธุ์พุ่นนะ
ครับ นี่ครับหาง หางกับพัวดีเนาะ
จ้า
บ่ดอกบ่ด่างเนาะแม่เนาะ
บ่จ้า
รับประกัน
รับประกันตำนี้
คุณนะครับแผ่นหลัง โอ้หลังกับปีเรียบเสียบอยู่แม่เอาเบอร์ติดต่อนี่ครับแม่
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สองเจ็ดแปด
สองเจ็ดแปด
เจ็ดห้าหนึ่งหนึ่ง
เจ็ดห้าหนึ่งหนึ่ง
จ้า
โอ้ เหลี่ยมหนีได้การเลยพี่น้องยืนเหลี่ยมหนีงามงาม งามแห้งครับ ฝากกดติดตามช่องผู้บ่าวนายฮ้อยไว้ในเด้อพี่น้อง สำหรับมือนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า